นำ
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลก สามแซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยตายตาย
อะไรอะไร
อะไรเนี่ยตุ๊กตาบาร์บี้เต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่หมี
หุ่นยนต์หุ่นยนต์อุ้ยตายอย่าบอกนะว่าเด็กแซ่บมันจะมาอีกอ่ะ
ไม่เหรอ
ครั้งที่แล้วขนลุกไม่หายเลย
นี่เด็กเนี่ยจะแซบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเด็กยังไม่คลอดเลยค่ะ
อ้าว
แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ พ่อแม่ของเด็กนะคะแซบแน่นอนค่ะ คุณป๋อ ณัฐวุฒิและคุณเอ๋ พรทิพย์ สกิดใจค่ะ
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการ อะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ เธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบา เบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่านะอย่ามาคลอดในรายการเรานะ
คุณเต้นแต่กวนใจเหลือเกิน
ตอนก่อนที่จะอัดเทปเนี่ยยังดูแบบซึมๆอยู่นะ
พอดนตรีขึ้นเป็นไง
ปึ๊บปึ๊บเลยมาหุ่นยนต์เลย robot robot
ไม่ทราบว่าที่เต้นเนี่ยลูกเต้นหรือเราเต้นคะ
อ๋อลูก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 ชอบแสงสี
อ๋อลูกดิ้นนะคะ อ๋อ
ไหวไหมไป
อ้างลูกหรือเปล่า
ส่วนตัวเครียดไงอยู่บ้านเครียด
ไปไปนั่งก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะคลอด
เออใช่เดี๋ยวจะคลอดมามามา
มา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 เดิน
อู้ตาเตอเชิญนั่ง
แต่จริงๆเนี่ยก็ดูแข็งแรงเนาะ
ครับผม
แข็งแรงค่ะแข็งแรง
เออ
นี่แต่วันนี้พวกคุณมาแปลกนะปกติพวกคุณมาแบบฮาเฮมีนู่นนี่นั่นแต่วันนี้คุณมาหวาน
ครับผม อันนั้น
รักกันเบาๆอย่างงี้ทำไม
ก็เหมือนเหมือนกับเพลงไงก็คือบอกเขาว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ต้องรักกันเยอะหรอกคือเราเราอยู่กันแบบว่ารักกันเบาๆอย่างเงี้ยดี
เหรอเหรอ แต่ให้มันนานๆเอ
นานๆอ่า
ค่ะใกล้ใกล้จะคลอดมากๆแล้วใช่ไหมคะ
อ
ใกล้แล้วก็สามสิบมีนา
เนี่ยอีกกี่อีกกี่
อู้ตายละ
สามสิบมีนานี้เหรอ
นี่ก็ไม่กี่อาทิตย์นะ
ใช่
อืม
เอาจริงๆล็อกวันไหมเลือกมา
ล็อกสิต้องล็อกสิเพราะว่า
จิ้มจิ้มใช่ไหม
เหรอ
เพราะว่าจริงๆต้องไปหาฤกษ์ไงครับ
เหรอ
โหราพยากรณ์เลยใช่ไหม
อ่า
ถูกต้อง
เอออ่าเลือกวันละเวลาเลือกไหม
อืม
<laughs> นี่เอาเวลาด้วย
อ่าโน่ด้วยเลยเหรอ
ตอนแรก
เลือกหมดเลย
แสดงว่าจะผ่าเอาเลยอย่างนี้
ใช่ใช่
เหรอกี่โมงกี่โมง
สิบเอ็ดโมงจุดศูนย์เก้า
น่า เอาเวลาใครเวลาพ่อเขาหรือเวลาหมอ
เป็นเวลาพ่อบวกเวลาแม่แล้วก็มา featuring กันแล้วให้เป็นเวลาลูก
อ๋อเวลาตอนไหนเดี๋ยว featuring คือเวลาไหนเวลา featuring หรือเวลายังไง
เวลาเวลาลูกเกิดขึ้นมา
อะไรกลางคืน
อ๋อ
ไงอ่า
แต่ชื่อเขามาแล้วนะชื่อตกลงแล้ว
ครับ
สรุปแล้ว
ลูก จะชื่อว่า
ภูดิต
ภูดิต
เอาวันก่อนไม่ได้บอกชื่อนี้นะวันก่อนอะไรมาปกรเดชอะ
ภูดิต
ว้าย
นี่ชมพู่ตั้งให้ไม่ใช่หรอ
มาปกรเดช
เขาบอกว่าปกรเดชชื่อดีนะพี่รวมรวมดาราใช่ไหมหลาย
เออ
คือจะได้รู้กันไปเลยว่าเกิดพศอะไร
คนรวมกัน ถูกต้อง
อ๋อปกรณ์ด้วย
มา
หมากณเดชน์
ณเดชน์
ถูกต้อง
อ๋อรวมกันอย่างนี้โอ้โห
บวกแล้วไม่ลงครับ
อ๋อก็เลยมาเป็นภูดิต
หลวงพ่อไม่อนุญาต
ภูดิตครับ
แปลว่า
ดิแปลว่า
แปลว่าอะไรนะ
อ้าว
อ้าวตายชื่อลูก
อ้าวช็อตช็อตซะงั้นเห็นไหมช็อตซะงั้น
ตั้งเยอะใช่
เจ้าแห่งความเจริญ
อ๋อ
เออ อ่า
อ๋อ
อ่า
แต่เห็นว่ากว่าจะได้ชื่อนี้มานี่คือถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยเพราะว่าคุณป๋อคิดไว้เยอะหลายชื่อ
โอ้โห
อย่างเช่น
มาก
มโหฬาร
ฮะลูกชื่อมโหฬาร
มาโหฬาร
ไปซาวมาแล้วก็เห็นจุดแรกเลยโอ้โหชื่อนี้แน่นอนมโหฬาร
เออ คือไงพอตาวปุ๊บเห็นอันนั้นอย่างแรกเลยเหรอ
เป็นจุดแรกที่เราเห็นเลยครับ
เหรอลูกคุณมโหฬารอย่างนี้เลย
หน้ายังไม่เห็นเลยครับหน้าปิดอย่างนี้แต่ขาเปิดอย่างนี้แหว เห็นเลย
เทพก่อนเลยเนาะ
อ่ามโหฬารตกไปมีชื่ออะไรอีก
อ่า ตอนแรกโทรไปบอกแม่ให้ลูกชื่อรักดีกว่าเพราะเราลูกเราเกิดจากความรัก
ลูกรัก
เออเออเออ
เออ
ลูกรักเออ
ชื่อจริงรักแร้ดีไหมแม่
ทำไมอ่ะเอาหน้าเอาหน้าเหมือนแม่พี่ป๋อเลย
เนี่ยนะเฮ้ยหน้าเหมือนแม่เลยอะ
เด็กอะไรชื่อรักแร้อ่ะ
ล้อกันเล่น
เออก็ชื่อรักชาติรักอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปมา
เออ
เขาล้อเล่นเลย
เออ
ๆคือชอบเวลามีลูกเนี่ยมันตั้งชื่อลูกมันสนุกก็เลยตั้งนู่นตั้งนี่ไป
เออ เออตั้งใหญ่เลย เห็นบอกว่าอะไรนะภูดิตนี่มีเป็นมงคลเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ฮะจะต้องแบบว่าขึ้นอักษรด้วยแบบตัวเป็นเป็นตัวมูละมูละนี่คือรวย
อ๋อ
อ่า
อักษ รมูละ
มันจะมีเป็นเป็นอักษรที่อยู่ในหมวดมูละ
อ่า
อยู่ในหมวดเดชเดชก็คือมีพลังอำนาจ
อ่าเข้าใจ อำนาจเออ
อยู่สีก็คือสวยงามมีเสน่ห์อะไรเงี้ยเพราะเราลูกเราต้องรวยขึ้นด้วยมูละดีกว่า
เจริญอ่า เออ อ่าอ่า อ๋อ
ออ่างเลยตอนนั้นออ่างขึ้นเสร็จตามด้วยสีจะได้เป็นดารา
เออ
เป็นตามด้วยสีเสร็จจะต้องมีเดชนิดๆเผื่อเป็นผู้เป็นข้าราชการจะได้ยิ่งใหญ่
เออ เออเป็นเออ
อ่าแล้วพอไปหาพระว่าไง
จะเป็นอะไรบ้าง
พระบอกบวกไม่ลงเลยไม่ได้ ไม่ได้เลยเอางี้พระบอกว่าแก้นามสกุลหน่อยดีไหม
อ๋อเปลี่ยนจากสะกิดใจเหรอ
สะกิดใจไปมีสระอะนิดนึงไหมบอกโอ้โหไม่ได้สิเดี๋ยวพ่อด่าเอาอะเออ
ไม่ได้สิ
เอออันนี้ถึงตระกูลเลย
ก็เลยมาเป็นภูดิตครับบวกกันปุ๊บมันจะได้สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ภูดิต
ภูดิตสกิดใจเอ้ยมันก็คล้องอ่ะ
เพราะ
เอ
เขาเลยชอบเลย
อ อ๋อภูดิตสกิดใจ
ก็ดีนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราควรจะเลือกเป็นกลางๆไว้อย่างถ้าเกิดต่อไปลูกออกมาอันนี้เอหัวเราะเลยอ่ะ
เออ ยังไงไงยังเป็นอะไร
รู้อะไรเผื่อตอนพอออกมาแล้วลูกมันเลือกเองทีหลังตอนโตอาจจะเป็นภูดิตา
เออ ภูดิต
เติมไปอีกนิด
ภูดิต้า
ก็ทาดีนะทำเสื้อผ้ากัน
อ่ะ เออ
ผมว่าต้องดังอะครับพี่
เอ อ
ภูดิต้าโอ้ครับผม
พี่ป๋อถ้าทางพี่ป๋อเนี่ยนะคะจะเป็นเรียกว่าอะไรอะเจ้ากรมไสยศาสตร์นะ
อ่า
นอกจากจะตั้งชื่อยากแล้วนะคะตอนภรรยาท้องยังต้องเอานี่มาให้พกอีก
อะไรหรอ
รู้จักไหมคะ
เครื่องรางของโอ้ยมีมี
โอ้ย ตายแล้ว
ประหลัดขีก
ประหลัดขีกด้วยอ่ะ
ทำไมต้องพกขนาดนี้ด้วยอะ
ทำไม
เออ
เอออ่าเล่า
แล้วยังไงได้มาแต่ใดมา
คืออย่างเงี้ยฮะคนท้องเนี่ยเขามีความเชื่อว่าคือต้องให้ระวังเรื่องของหรือคุณไสยอะไร
ฮะ
อ๋อเผื่อเข้าตัว
ต่างๆเราเรามีความเชื่อให้พกนี่ฮะเบี้ยแก้เบี้ยแก้นี่จะเป็นเครื่องรางครับที่คนไทยเนี่ยมักจะพกเวลาเข้าสถานที่ที่เป็นแบบว่าเป็นสถานที่ไม่ดีนะครับ
เออ เออ เอ อ ค่ะ
พกไว้ลูกจะได้มีเครื่องป้องกัน
เออเออ
มีตะกรุดด้วยนะฮะให้เหนียวเหนียวนิดนึงเวลาเอ๋เดินจะได้ไม่สะดุดล้มคือ
เออ อ๋อ
แข็งแรงไงจะได้แบบเหนียวอะ
เออ
แล้วประหลัดขิกเกี่ยวไงอ่ะ
ปลัดขิกนี่เกี่ยวกับเรื่องมหาเสน่ห์ครับ
อ๋อ
ลูกจะได้มีคนรักมีคนชอบมีคน
อ๋อเข้าใจ
เออ
เอ็นดู
เออนางแน่น
อ้าวไปไหนมาไหนเนี่ยจะมีคนจับท้องตลอดเลยนะ
เอาทำไมอ่ะ
เหมือนเขาแบบเขาชอบเขามาลูบ
อ๋อแน่นอนเราเราเจอเรา
แต่ได้ข่าวว่าพี่ห่วงท้องเมียพี่มาก
ไม่ชอบให้จับ
ไม่ใช่เคยมันมีครั้งหนึ่งคือด้วยความด้วยขอโทษจริงๆคือมีคนเขาเหมือนเขาชอบมาก
เออเออ
เหมือนเขาวิ่งเข้ามาเหมือนจะแท็ก
โอ้
เออ
อเมริกัน
ยอย่างนั้นก็
เออเออ
ฟุตบอล
เกิน
เข้าใจ
จับแบบว่า
อย่างนั้นเกิน
เออ
เราก็เฮ้ยอะไรวะนะครับคือต้องขอโทษด้วยผมก็ยังแบบเฮ้ยเนี่ย
เออ เอออ่า
เกือบจะ
อ่า
โอ้ย บ้าเนี่ยอย่าห่วงส่วนไหน
อ่า ห่วงห่วงและห่วงท้องของเมียมากอ่าเข้าใจ
ในท้องนี่ห่วงห่วงส่วนไหนมากที่สุดในท้อง
เขาห่วงทั้งท้องนะแต่ว่าส่วนที่อ่อนแอสุดนะ สะดือ
ฮะ
มันเกี่ยวอะไร
ห่วงสะดือเมีย
เกี่ยวอะไร
คือสะดือจุ่นนะคะแล้วเขาไม่ชอบให้ใครเห็นเขารู้สึกว่าคือแบบคนเห็นแล้วโป๊
อ๋ออ๋อ
เพราะสะดือคุณเนี่ยเขามี sex appeal สะดือนางสวย
ไหนไหน
อ่า
นี่ไงอ๋อนี่นางก็แมปสะดือไว้นะนางก็ไม่ให้เห็นสะดือ
มีอันนึงที่เห็น
อืมไง
นี่ไง
ว้า
โอ้ยเนี่ยดูสิเออ
ว นี่ไงสะดือ
นี่
เอาเขาท้องสวยนะผมว่าเขาเป็น
เออ
เออ
คนท้องสวย
แต่เห็นบอกคุณกว่าจะให้เขายอมเผยท้องนี่คุณโอ้โห
หูตาออกเลยคือแบบ
เหรอเหรอเหรอ
ยังไง
ไม่อยากให้ถ่ายอะไรเงี้ย
เหรอ
ทำไมทำไมเอา
อารมณ์ไม่ดี
เพราะว่า
คุณเมียเล่าดีกว่า
เลยอะ เขาเขาก็เห็นไอ้ใส่ชุดนี้มาใช่ไหมเขาก็แบบขนาดนี้เลยเหรอ
เออเออ เออ
เออเออ
ต้องขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ไปแอบดูแล้วก็มองแล้วก็แบบอารมณ์เสียทั้งวันเลยวัน
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะ
ผมคิดว่าผมแพ้ท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนั้นนะ
ภาวะทางอารมณ์
อ๋อเหรอ
แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันโป๊ไปเปล่าวะ
นี่แต่ฝรั่งฝรั่งเขาก็ถ่ายกัน
ผม
เขาจะถ่ายนี่ไม่และอีกอย่างหนึ่งนะอย่างเอ๋เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นคนที่ท้องแล้วสวยมาก่ๆน่าจะถ่ายรูปสวยๆเปิดท้องมาแล้วก็เออนี่ถ้าเกิดฉัน
เยอะนะ ใช ใช่ เป็นตอนเดมี่มัวเดมี่มัวไง
ถูกถูก
ท้องได้นี่ฉันจะเปิดแล้วทำเบนไม่ว่าเปิด
นั่นไงเอาเข้าตัว ไม่แต่จริงๆต้องบอกงี้คือไม่ได้หวงกันลักษณะว่าเฮ้ยโอเวอร์ว่าไม่ให้ถ่ายแต่แค่วันนั้นเอง
เออ
เออ
วันนั้นเรารู้สึกแบบมัน
วันนั้นมันมูดดี้อย่างนี้
มันมันเหมือนกับอารมณ์ว่าเปิดเยอะไปเปล่าแต่พอถ่ายรูปแล้วต้องบอกว่าต้องขอบคุณหนังสือแพรวด้วยนะครับที่แบบว่า
เป็นเยอะ
อืม
ก็ดูแลเราได้ดีนะแล้วออกมาสวยงามมากแล้วคนก็ชื่นชม
อืมใช่ เอาเหรอ
ขอโทษครับ
เลยหวงไปหวงมา
เออโถไม่เป็นไรทุกคนเข้าใจอ่า
ใจ
อืม
จบเรื่องห่วงเมียมาสู่เรื่องเห่อลูกกันบ้าง
อ่า อ่า
ได้ข่าวว่าซื้อข้าวซื้อของซื้อพงเสื้อผ้ารองท้องรองเท้าอะไรกันแต่ยังไม่ทราบเพศลูกเลย
แม่ซื้อเหรอ
ไม่คือก็ซื้อปกติอยู่แล้วแต่พี่ป๋อเนี่ยคือเขาเป็นโรคแบบ คือถ้าชอบแล้วเอาเลยตอนนั้นที่ไปญี่ปุ่นกันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้หญิงผู้ชาย
อ่า อ่า
อืมอืมอืม
ก็ซื้อเลยซื้อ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 
อ่าแล้วคุณซื้อยังไงซื้อเพศยังไงอ่ะ
นั่นไงล่ะ
คือญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าจะเป็นยูนิเซ็กเยอะเหมือน
เออ
อ่า
กันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคิดว่า โตขึ้นมาได้ใส่แล้วเท่แน่ๆก็เอาเลยกลัว
อืม
อ่า
ว่ากลัวจะว่าจะไม่มีโอกาสหมายว่าอย่างคือว่า
อ๋อไหนๆมาแล้วล่ะ
ไหนๆมาแล้วไง
ตอนนั้นที่ไปท้องกี่เดือนคะ
สองเดือนมั้ง
สองเดือน
สองเดือนโถ
สองเดือนเอง
โถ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 
แต่ก็เลือกแล้วไงว่าเดี๋ยวเวลาใส่อันนี้นะลูกป๋อมันต้องเท่
อันเนี้ย น่ารัก
เอานิดนึง
เอาเลยเออ
ตอนนี้ขายต่อนะครับถ้าเกิด
ว้ายยังไม่ได้ใส่เลย
ได้เหรออุ้ยตายละ
เฮ้ยแต่มันเท่จริง
อุ้ย
น่ารัก
เออเออแต่น่ารัก
ๆเฮ้ยมันเท่จริงๆโอ้
เนี่ยโอ้โห
ไม่แล้วนี่มันเป็นลูกคุณมากเลยนะ
ครับผม
ไหนพี่ยกยกรองเท้าพี่ขึ้นมาสิคะค่ะค่ะ
โทษนะฮะโทษนะครับ นี่
นี่ค่ะ
นี่
ด้วยพ่อ
ซิปครับซิปซิป
เออ เออเลิศอ่ะเออ เฮ้ยแต่น่ารักทุกอันเลยอ่ะโอ้
ยังไม่รู้เพศก็ถือว่ายังเห่อะขนาดนี้นะคะแล้ววันที่ไปอุลตราซาวน์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเข้ามา
เออที่เห็นมโหฬารอ่ะเป็นยังไง
ลุ้นไหมเอาจริงๆลุ้นไหมวัน
คือพี่ป๋อเขาอยากได้ผู้ชายอยู่แล้วคือเขาก็คิดตลอดว่าต้องผู้ชาย
เออ เออ
พอไปซาวปุ๊บเออก็ผู้ชายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเป็นยังไงอาการเป็นไง
เห็นตอนนั้นสามเดือนคุณหมอบอกว่าอาจจะไม่เห็นนะแต่พอเห็นนะโหยกรี๊ดเลยอ่ะ
เออ เออ เออ
เขาชอบ
มันบอก
แฮปปี้
เออ
ใช่อ่ะมันใช่มันใช่
มีความสุขเลยนะ
เออเรานะแล้วเรานะมาจากเรานะมาจากเรา
ผู้ชาย เออเหมือนได้ของขวัญสักชิ้นนึงอ่ะ
อื ม
เออ
เป็นของขวัญที่มีชีวิตน่ะนึกออก
เข้าใจ
เออเออ
ป่ะแล้วมันเป็นของขวัญที่แบบเฮ้ยถูกใจอ่ะลูกชายอ่า
เออเออ
นี่อะไรอ่ะ
นี่ไง
มโหฬารไงเรานางเกาหัวอยู่ตอนนี้นางเกาหัว
อ๋ออ๋อนี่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  นี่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 
เออนางเกาหัว
ไหนอะมโหฬารไม่เห็น
นี่ไงนี่เลย โอ้ยนี่นี่มาโหฬารอยู่ตรงนี้
มโหฬาร
ผมเลยบอกเอว่าในส่วนของความเป็นหญิงนั้นเออาจจะดูแลลูกแต่ส่วนของความเป็นชายนั้น
โอ้โห
มาจากพ่อเต็มๆโอ้ยขี้โม้จริงๆอะพ่อเนี่ย
ผมรับผิดชอบเต็มๆ
อ้าวมาถึงแพ้ท้องเล่าเรื่องการแพ้ท้องหน่อยได้ข่าวว่าหนักหน่วงมาก
คือแพ้ตั้งแต่พอรู้ว่าท้องปุ๊บเนี่ยก็คือแพ้ทันทีเลยทานอะไรไม่ได้นอกจากข้าว
อืม เออ
กับผักน้ำเปล่าก็ทานไม่ได้
ค่ะ แล้วคุณกินน้ำอะไรยังไง
อ๋อ
ผลไม้
กันอ่ะ อ๋อ
อ๋อ
ห้าเดือน
โอ้โห โอ้โหแพ้
อืม
โอ้เหรอ
ห้าเดือนแล้วพ่อรับบทหนักยังไง
สงสาร
เออ
คิดดูคนเราน้ำทานไม่ได้เนี่ยมันมันทรมานขนาดไหนแล้วเราก็เห็นแบบโอ้โหเขาเรียกอาเจียนเยอะมาก
เออ เออ
อาเจียนจนไม่มีอะไรจะอาเจียนเลยทีเดียว
เออเออ
ผมเห็นอะผมผมโทรไปหาแม่เลย
เออ
บอกแม่ บอกรักแม่นะ
อ๋อเห็นเมียแพ้ขนาดนี้ใช่ไหม
คือเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยท้องแล้วมันทรมานขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ
โทรไปบอกแม่แม่ก็ดีใจ
เออ
ปลาบปลื้ม
เดี๋ยวสิตอนคลอดอีกที
ครับผม
จะรู้พี่
เออ
เธอเอ้ยจะรู้สึกเลยแหละ
พี่พี่คิดว่าพี่จะเข้าไหมหรือว่าเขาไม่ให้พี่เข้า
พี่จะเข้าแต่พี่กลัวเป็นลมเหมือนกันพี่เห็นหน้า
เออ นี่แต่ภรรยาคุณนี่แพ้ขนาดต้องหิ้วถุงพลาสติกไปไหนติดตัวอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
เออ
ใช่ใช่ต้องพกเลยคือไปไหนไม่ได้เลยขึ้นรถปุ๊บเนี่ยเอาละ
อ่า
อืม
ออกออกออกตลอด
เหรอ
แต่ที่สำคัญเลยนะคะ อาการแพ้ท้องคุณเอ๋เนี่ยทำให้ทั้งคู่ทราบว่าทฤษฎีการแพ้ท้องทั้งหมดในละครเนี่ยผิด
ผิด
เหรอเหรอ
ถูก
มันเป็นยังไงอะบอกหน่อยจะได้รู้ไว้
เอาเขาเห็นเอะอะแบบพอรู้สึกว่าวิ่งไปอ้วกนางเอกแพ้ท้อง
ครับ
อ่า
เข้าซอกปั๊บ
อ่า
หันมาวับ
อ๋อ
เก่งจังเลยอ่ะป๋อเอ้ยอะ
ก็ เออ พี่ม้าลองชิมสิ
อ่ะลอง
ฉันท้องไม่ได้ มันควรจะมีประสบการณ์
อาชมพู่ น้องรักผู้ชายดำๆสกปรกปากจัดเผด็จการจู้จี้ขี้บ่นโมโหร้ายหลง